สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตนอกตำรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่หนักแต่สนุก เรื่องที่ดูแล้วอาจจะสะเทือนใจนิดๆนะครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปแล้ว เราอาจเห็นแง่คิดสำคัญหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราจริงๆนะครับ เรื่องที่ผมจะชวนคุยวันนี้ก็คือซีรีส์เรื่อง Squid Game 3 ที่บางคนดูแล้วว่าโหด บางคนก็ว่าเวอร์ แต่ก็ต้องบอกว่ามีหลายๆแง่มุมที่มันสะท้อนชีวิตจริงเลยนะครับ แล้วชีวิตจริงที่ว่ามันคล้ายกับ Squid Game ยังไง และมันมีอะไรที่แตกต่างจากชีวิตจริงบ้าง วันนี้เราจะมาชวนกันถอดบทเรียนกัน โดยที่ผมจะพยายามไม่สปอยนะครับ เผื่อบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ดู บทเรียนที่ 1 โลกนี้ไม่ได้แฟร์อย่างที่เราคิด ในซีรีส์ทุกคนเข้ามาเล่นเกมกันแบบเท่าเทียมกัน แต่เอาจริงๆนะ แต่ละคนแบกต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน บางคนเป็นหนี้ บางคนมีลูกที่ป่วยหนักที่ต้องรักษา บางคนหนีเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมาย บางคนติดยา บางคนก็เข้ามาเล่นเพราะความโลภ บางคนก็เข้ามาเพราะอยากสนุก ชีวิตในโลกความเป็นจริงก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย มีพร้อมทุกอย่าง ในขณะที่บางคนเกิดมายากจน ต้องต่อสู้ดิ้นรนตั้งแต่ยังเด็ก เรามักถูกสอนให้ขยัน อดทน ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ลึกๆ เราก็รู้นะครับว่าในโลกความเป็นจริงแล้ว ความพยายามอย่างเดียวอาจไม่พอ เพราะคนเราก็มีต้นทุนที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเรามีต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่น เราก็ควรที่จะใช้เป็นแรงผลักดัน ให้เรามีความพยายามมากขึ้น และเดินหน้าต่อไป ในโลกความเป็นจริง หลายๆ คนที่ต้นทุนต่ำก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ขอแค่มีความพยายามและตั้งใจ และคนที่ต้นทุนชีวิตสูงหลายๆ คนก็อาจจะล้มเหลวเพราะความประมาทและหลงผิด ดังนั้นไม่ว่าต้นทุนเราจะสูงหรือต่ำ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าจะมีความพยายามมากน้อยแค่ไหน บทเรียนที่ 2 การแข่งขันในชีวิตจริงไม่มีวันสิ้นสุด ใน Squid Game ถ้าไม่เล่นก็คือตาย ถ้าใครชนะก็รวย แต่ในชีวิตจริง มันคือการแข่งขันที่ไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเราไม่สู้ ไม่พยายาม เราก็อาจจะไม่มีวันที่มีชีวิตที่ดี บางครั้งเราอาจรู้สึกอยากพัก อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไร แต่โลกความเป็นจริงมันไม่ได้รอเราไงครับ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง ไม่กล้าเปลี่ยน ไม่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่พยายามดิ้นรนผลักดันตัวเอง โอกาสดีๆก็อาจจะถูกคนอื่นคว้าไปหมด หรือถูกคนอื่นแซง พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไป การแข่งขันถึงแม้บางทีมันไม่แฟร์ แต่มันก็ยังเกิดขึ้นทุกวันนะครับ เพราะอย่างนั้นแทนที่เราจะกลัวการแข่งขัน ลองตั้งหลัก เรียนรู้ แล้วเดินเกมชีวิตของเราเองดูนะครับ แล้ววันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันที่เราประสบความสำเร็จก็ได้ บทเรียนที่ 3 คนดีรอด คนเลวพัง ในโลกการแข่งขันก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ ใน Squid Game เราเห็นเลยว่าบางคนที่ใจดีเป็นคนดีกลับตกรอบเร็ว บางคนที่เจ้าเล่ห์กลับได้ไปต่อ ในชีวิตจริงก็เห็นกันอยู่แบบนี้บ่อยๆนะครับ โลกนี้ไม่ใช่นิทานที่จบด้วยคนดีชนะเสมอไป แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราควรเป็นคนเลวนะครับ มันแค่หมายความว่านอกจากเราเป็นคนดีแล้ว เราต้องฉลาดด้วย ต้องทันเกมคนเลวให้มากขึ้น ต้องรู้เท่าทัน ต้องปกป้องตัวเอง และอย่าให้ใครมาใช้ความดีของเรา มาหลอกหรือมาเหยียบย่ำ การเป็นคนดีและฉลาดจะทำให้เรารอด และเป็นคนที่น่ายกย่องในสังคมด้วยครับ บทเรียนที่ 4 เพื่อนแท้ในเกมชีวิตหายากกว่าที่คิด ใน Squid Game ทุกคนเริ่มด้วยความร่วมมือกัน แต่พอถึงจุดหนึ่งทุกคนก็ต้องเลือกตัวเอง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ชีวิตจริงก็คล้ายๆกันนะครับ บางครั้งเราจะเจอคนที่ดูเหมือนเพื่อน แต่พอถึงจุดเปลี่ยน เขาอาจจะเปลี่ยนไปหรือเลวร้ายกว่านั้น อาจเป็นคนที่แทงข้างหลังเราด้วยซ้ำ เพราะงั้นการมีเพื่อนแท้เป็นของขวัญอันล้ำค่ามาก อย่าประมาท อย่ามองข้าม และอย่าลืมดูแลมิตรภาพดีๆเหล่านั้น ถ้าคุณมีเพื่อนแท้ในชีวิตก็ควรจะรักษาความสัมพันธ์กับเขาให้ดีที่สุด ส่วนคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา เราก็ควรที่จะอยู่ห่างๆ บทเรียนที่ 5 ความกลัวทำให้เราหยุด แต่ความหวังทำให้เราเดินต่อ ใน Squid Game เรื่องราวเต็มไปด้วยความกลัว กลัวตาย กลัวแพ้ กลัวโดนหักหลัง แต่เราจะเห็นสิ่งที่ทำให้ตัวละครบางคนยังเดินต่อ นั่นก็คือความหวัง ความหวังว่าชีวิตตัวเองจะดีขึ้น ความหวังว่าครอบครัวจะมีชีวิตที่ดีกว่า ความหวังว่าจะหลุดพ้นจากหนี้สินและความล้มเหลว ในโลกความเป็นจริงก็เหมือนกันครับ ทุกคนมีจุดเปราะบาง มีจุดที่อยากยอมแพ้ แต่ถ้าเรายังมีความหวังอยู่ แค่ความหวังเล็กๆ มันก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่าหมดหวังกันนะครับ ชีวิตเราถ้ามีความหวังทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ครับ บทเรียนสุดท้าย อย่าลืมว่าเรายังมีทางเลือกเสมอ ในซีรีส์มีฉากหนึ่งที่ทุกคนต้องเลือกว่าจะกลับบ้านหรือเล่นต่อ หลายคนไม่อยากเล่นต่อเพราะไม่อยากเสี่ยงตาย แต่สุดท้ายคนส่วนใหญ่ก็กลับมาเล่นต่อ เพราะความโลภหรือเพราะไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตที่โหดร้าย ในชีวิตจริง แม้แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด สิ่งเดียวที่เราควรเตือนใจตัวเองอยู่เสมอก็คือ เรายังมีสิทธิ์เลือก และเราควรเลือกทางที่ดีที่สุดเสมอ เราเลือกจะลุกแล้วเดินต่อ หรือจะล้มเหลวแล้วหยุดอยู่กับที่ เลือกที่จะยอมแพ้ หรือจะลองใหม่อีกครั้ง เราเป็นคนเลือกเกมชีวิตของตัวเราเองนะครับ แม้บางคนอาจจะรู้สึกสิ้นหวัง แต่ผมเชื่อว่าทุกสถานการณ์เรามีสิทธิ์เลือกและมีทางเลือกของตัวเราเองเสมอ ขอแค่เราอย่าเพิ่งยอมแพ้ สรุปส่งท้ายนะครับ Squid Game ไม่ได้สอนให้เราแข่งกับใคร แต่มันเตือนให้เราเข้าใจเกมชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น สิ่งที่ Squid Game ต่างจากเกมชีวิตก็คือ Squid Game แพ้ก็คือตาย แต่ชีวิตความเป็นจริง ถ้าเราแพ้เราสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ เราสามารถสู้อีกครั้งได้ แม้ว่าเกมชีวิตบางครั้งมันอาจไม่แฟร์นะครับ แต่เราสามารถเล่นให้ชนะในแบบของเราได้ ขอแค่เรามีความหวัง มีความพยายาม และเชื่อว่าเราทำได้ แล้ววันหนึ่งก็จะเป็นของเรา หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีกำลังใจ และมองชีวิตรอบตัวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตนอกตำราด้วยนะครับ